Okay, ดีใจดีใจจังเลย Thank you. I love you. Why, why, suddenly, why very kind, very sweet. Yeah, I know. Thank you. Love you too. I love you too. Thank you.
น่ารักจังเลยอ่ะ
Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Bye. น่ารักน่ารักจัง Every day. Every day. Every night. You like me?
น่ารักอ่ะ น่ารัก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 มากน่ารักมาก
I like you. Me too. Me too.
โอ้มูมูฝันดีแล้วคืนเนี้ย
น้องมูดีใจอะดูหน้าก็รู้
I like you.
กามูกามิน ช่วยกันเลี้ยงหลานน่ารัก
ทำเอาแฟนๆชาวด้อมยิ้มตามมีความสุขกันทั่วหน้าจริงๆค่ะ เพราะวันที่รอคอยมาถึงแล้วสำหรับแน็กชาลี และติ๊กต็อกเกอร์สาวเกาหลี กามินที่ล่าสุดพวกเขาก็ได้มีโอกาสมาไลฟ์คู่ด้วยกันเป็นครั้งแรกค่ะ กับการร่วมงานกันกับงานพรีเซนเตอร์สุดปังก็มีสักขีพยานความรักคนร่วมชมแสนกว่าคนเลยทีเดียวค่ะ
เป็นอีกหนึ่งไลฟ์ที่น่ารักสุดๆ ทำเอาแฟนๆ ตุยแล้วตุยอีกขาดออกซิเจนกันไม่ไหวเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ในไลฟ์สดแน็กยังได้เผยอีกว่า ผมไม่กลัวนะครับ ผมเป็นพ่อบ้านใจกล้า ทำด้อมแพนด้าฮาอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ พร้อมกับทิ้งท้ายอีกด้วยว่า พอมีความสุข เวลาก็จะผ่านไปไว ส่วนใครที่ไม่ทันไลฟ์เมื่อวาน วันนี้เขาก็จะมีไลฟ์คู่กันอีกค่ะ และบอกว่าจะมีไลฟ์ด้วยกันอีกหลาย ๆ รอบเลย แฟน ๆ รอติดตามความฟินกันนะคะ และอีกหนึ่งความฟินที่ขอพูดถึงหน่อยค่ะ เมื่อแน็กชาลีเขาไปออกรายการกตัญญูทูไนท์ก็มีบางช่วงบางตอนค่ะที่แน็กได้เผยว่าแฟนคลับบอกให้ผมแต่งงานกับกามิน
ซึ่ง
พิธีกรก็เลยถามว่า เอาผมนึกว่าคุณจะแต่งงานกับเขา ซึ่งแน็กชาลีก็ได้บอกว่า ใช่แต่ในอนาคต ฟังไปก็เขินไป ประหนึ่งว่าเป็นกามินยังไงอย่างนั้นค่ะ เป็นหนึ่งบทสัมภาษณ์ที่เป็นพลังบวกพลังงานดีๆ ให้กับแฟนๆจริงๆค่ะ ใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่รายการกตัญญูทูไนท์ทางช่องกตัญญูทูไนท์นะคะ รับรองว่าได้พลังบวกดีๆ กลับไปแน่นอนค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ